กราบสวัสดียามเจ๊าครับ อยู่กับผมปี้ Nan Neng แล้วก็
ดอยครับ
เมนูบ้านๆ เมนูเมืองๆ วันนี้แก๋ง
แก๋ง
แก๋ง
หยวกใส่หมูครับ เอ้ย ใส่ไก่ แล้วก็มีต้ม
ต้มผักบะฮอยเนาะ บะฮอยหลวง
ปลาทอดครับ
จดข้าวดีกว่า ปลาทอดโตย มาเด้อ ใผยังบ่ได้กิ๋นข้าว วันนี้ฝนตกนะครับผม แต่คืนนี้ตกคืนฮุ่ง จนถึงเจ๊ามา แต่ว่ามันตกบ่แฮง ตกซิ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 นะครับ ก็บ่ร้ายแรงเต้าใด ปภ. แจ้งเตือนภัยมาสองรอบนะครับ แจ้งเตือนพายุเข้า แต่ว่าเป๋นจังหวัดอื่นน่าจะร้ายแรงนะครับผม ที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จังหวัดตากนี่ ตะคืนก็ตกคืนฮุ่งเนาะ มี FC เปิ้นตั๊กมาบอกนะ แม่สอดก็ตกเหมือนกั๋นครับ คืนฮุ่ง มาครับ เป๋นอย่างไรลูก เตยเกย เตยเกยทอด ช่วงนี้ก็เป๋นเทศกาลถวายข้าวมธุปายาส ถวายข้าวพระพุทธ แต่ละวัดเปิ้นก็จะมีพิธีถวายข้าวพระพุทธ ก่อนจะออกพรรษา จะเริ่มจัดงานถวายข้าวพระพุทธกั๋น อารยประเพณีของชาวพุทธนะครับ เอาอย่างลูก มันยังจะอายใส่ จวน FC กิ๋นข้าวเหรอ จวนหน่อยเลย
นะครับ มากิ๋นข้าวครับ
วันนี้ดอยไปซ้อมดนตรีป่ะลูก ฮะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป นี่ยังเป็นหยุดป่ะ
โอ้ บ่ได้เนาะ
ฮ้อน นกมาห้อย ผมจำลอม จำลอม ตอนใหญ่ๆ กับน้ำ ให้กิ๋นข้าวกั๋นหมดแล้วกั๋นเนาะ นี่วันติ๊ด กิ๋นข้าวฝ่ายหน่อยกั๋นเนาะ หลังฟังพวกกั๋นลุกซักผ้าแต่เจ๊าละ ฝนมันตก ที่ 31 ฝนก่ำลังมา จั่วแล้วลูก ใผยังบ่ได้กิ๋นข้าวเตื้อก็ไปเซาะข้าวเซาะน้ำมากิ๋นเด้อ ก่อนตี้ไปเยียะก๋านเยียะงานอย่างอื่นนะ มื้อเจ๊าเนี่ยเป๋นมื้อสำคัญนะครับ บ่ว่าจะเมนูอะหยังนะ ก๋านกิ๋นกับข้าวเนี่ยบ่จ๋ำเป๋นต้องเมนูตี้ดีตี้สุดนะครับ เมนูอร่อยตี้สุดก็คือเมนูตี้กิ๋นกับครอบครัวนะครับ สำหรับยามเจ๊าวันนี้ก็เมนูบ้านๆ นะ อันนี้แก๋งยอดผักบ่าฮอย แก๋งหยวก ทอดป๋า ทอดไก่ ทอดอะหยังต่างๆ อย่างน้อยอย่างน้อยนะ อยู่กับผมปี้ Nan Neng แล้วก็
ดอยครับ
ต้องลำลากั๋นไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาเป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ในทุกๆ คลิป บ่ว่าจะเป๋นคลิปไหน ในสุดท้ายนี้ก็หื้อน้องดอยอำนวยอวยพร อวยพรหื้อทุกท่านนะครับ อวยพรหื้อเอฟซีกั๋น
ขอหื้อแข็งแรง สุขภาพดีครับ
แข็งแรง สุขภาพดี ร่ำรวย ร่ำรวยเนาะ ถูกเลขถูกหวย เจริญทางโลกและทางธรรม กู้หัวตั๋วคนนะครับผม กระผมปี้ Nan Neng แล้วก็
ได้ครับ
ต้องลำลากั๋นไปก่อน เฮาไปปะกั๋นในคลิปหน้านะครับผม กราบสวัสดีครับ